พี่น้องเที่ยวข้างรอบนอก เดินทางมาถึงหน้าวิกหน้าหลงและซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน การแสดงของทีมงานสาวน้อยก็มัวแล้ว นำภาพพี่น้องเข้าสู่รูปแบบเล่าเรื่องต่อก่อนซ้อมๆกันก่อน จากนิทานเรื่องตำนานหักผาแดงนางไก่ ฝากลุงสุขตอน จากศิลปินอาทิตย์ศรีอุทัย
โอ้ยที่น้ำใจน้ำตาน้องในล่างหัวพังจากเราต่อเจ้าจะทำขาดพี่สับพี่ห่วงน้องแล้วพญาแสนไหนนะสั่งทับลงในใจคนเออเป็นแฟนลูกกับหางสังมีแต่เจ้าแค่เจ้าสว่างขอนมาเดินของจะมอนทุกสมบัติถ้าเสียงตะลบเป็นใส่งานนักนองยืนมองน้ำตาเลยหยดยืนมองเท่ารถน้ำสั่งให้เธอส่วนเรายืนเกื้อมองเมื่อส่วนเรายืนเกื้อมองเมื่อจิตใจละเมื่อเมื่อความลำพันตอนนั้นว่าเมื่อน้ำเจ้าคำเสียละคำคนลำพัดเป็นแป้วควายพันคนละหนูระว่างตั้งแต่ที่มีไม่มาเมื่อสองเนื้อแต่บ้านนั่งเวลาสิมาอย่าท้าใจให้แรงว่ามีทั้งที่แก่พ้นแห่จังผมแต่อารมณ์ลดลวงน้องได้ได้แต่เห็นแล้วมองสองดูเขาชื่นยืนมองน้ำที่ในผ่านมันกับตะวันเดินผ่านที่ไปเส้นตอนก่อนเคยใช้ไล่เหตุไฉนเปลี่ยนไปว่าวนคนจนอย่างพี่เขาผ่านไอ้โดนงครานเขาบอกไม่สน นี่แหละรักของคนจนป้าไม่ประดนเหมือนคนเขา
วันพุธ วันพุธบล็อกตาสีเขียว
รวย สายตาเธอเกิดมาเป็นคนสักจะพอเรื่องตั้งไม่แต่ถ้าเกิดคนใจบ่ไหนจะแม่เลี้ยวมาเนี่ยเป็นผู้บ้านความงามเพื่อว่าหนอนะมันจะหนอว่าพ่อเสียแล้วก็ได้อาคือแพ้ก็คือคือมันคนทำลงทางกลางเจ็บปวดหายใจพี่นะนะเจ็บปวดหายใจพี่นะนะมาที่มาตักที่ตักคอ
มีไบเออร์วันพุธบล็อกตาสีเขียว ไอเราได้ใคร
แล้วคอ
มาดาววันนี้ อุ๊ย เปลี่ยนชุดใหม่เหรอคะ ไหนแม่หน่อยซื้ออะไรมาฝาก ว้าวชุดเซ็ตน่ารักจังเลย
สวยจังเลย
อันนี้สีอะไร สีแด
ชุดนี้ลองดูยังลูก
ง
ยัง ชุดนี้ลองดูยัง ยายหน่อยไปเดินผ่านร้านหยุดไม่ได้เลยเห็นเห็น
สวยไหมคะเนี่ยสวยไหม
เห็นไม่ได้เลยหยุดเลย
สวย ใส่แล้วน่ารักมาก
เออ มีนี้ด้วย
วันนี้ได้กี่ชุด
อันนี้ใส่หรือยัง ยังค่ะ ใส่สีเหลืองกับสีนี้ไปกำลังจะเปลี่ยนชุด ได้สามชุด
โอ้
ต้องใส่ผ้าถุงเหมือนพี่อิงไหม เอาดูหน้าพี่หมอนก่อนก็ได้
ให้พี่หมอนให้พี่หมอนใส่ด้วยได้ไหม ให้พี่หมอนใส่ด้วย
พี่หมอนขึ้นขาไม่ได้
พี่หมอนดักใส่กับรองไหมนี่
พี่หมอนใส่แขนได้อยู่นะ นี่ไง
พี่หมอนใส่สีแดง
นี่ไง
เออเออเออไม่ใส่แต่แขนเลย
มันเป็นปลอกแขนหรือเปล่า ใช่ไหม
อาจจะยังนะ
อันนี้ปลอกแขนหรือเปล่า
รวมบ่
แต่หักบอก
มันใส่บ่บ่คือกัน ใส่บ่คือกัน แต่ไอ้อันอย่างงามๆอากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะเพราะมันเริ่มคืออากาศหนาวแล้ว
เย็น <laughs> มาก
เป็นอากาศหนาว
ปากเริ่มแตกแล้วค่ะ
ปากเขาก็แตกกัน ถ้าอันนี้เขาเล่นอยู่อยู่อยู่ในชุมชนเนี่ยน่ะ
ปากเริ่มเหือบแล้ว
แต่ว่ากะสิเว้าพื้นคนคือเก่าล่ะเพราะว่ามันม่วน เดี๋ยวสิ
แล้ววันนี้เดือนหน้าแล้วไม่บีไปเลยเนี่ยเพชรบูรณ์เนี่ย
มีแต่ที่แบบหนาวๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไปเล่นทุ่งนานี่ล้มแค่ละโลดอ่ะ
ปีที่แล้วพี่หมอนถ่ายรูปพ่อนนท์กับอุ๋งอิ๋งที่แบบใส่ใส่เสื้อกันเหย้า cover รูป รูปแรกไหมคะรูป
เสร็จแล้วว้า
อ๋อ
อ้า
ว
เบิ้งทำเอวครับ
ว
สวยมากเลย
ไหนหมุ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 น
หมุนตัวสิหมุนตัว
หมุน
หมุนแล้วหมุน
หมุนตัว เออเออ
เอาหมุนสิ
ตามตามพี่อุ๋งอิงเร็ว
ขอดูด้านหลังหน่อยเอาหมุน หมุนตัวเร็วหนูหมุน
หมุนตัวให้ดูหน่อยหมุน
มือนี้พ่อจ่อย
เออโอ้
น่ารัก อันนี้ลายพอดี
ได้เลยไหมคะ
อันนั้น พอดีโพด ว้าว
เจ้าสิไปใส่
ผมยาวมาก
อ่ะให้ยายหน่อยดูเหรอ
มีอันนั้นพร้อมนั่น
ชอบสีแดงไหมคะ ชอบ
ใส่ด้วยได้ไหม ใส่ด้วยได้ไหมไม่ได้เหรอ
อากาศเย็น ยิ้มหวานหน่อย
นี่สวยมากเลย
แล้ว
น่ารักมาก เอามันอยู่ในกระเป๋า มีมันมีอีกอันนึงอยู่นี่ก็มีสี
ให้ยายหน่อยดู
ของแบบเพื่อนนี่แหละ
มีสองอันไม่ใช่เหรอที่มันเป็น ขอบมันไม่มีขอบ ก็ใส่เดียว ไปครับพี่น้องครับ
มาอวดคุณยายเหรอคะ
เออเป็นโชว์ยายหน่อยพ่อ
เปลี่ยนเหรอคะ จะเปลี่ยนเป็นชุดไหน
สวยมากเลย
อ๋อ จะใส่สีเหลืองให้ยายหน่อยดูเหรอคะ มือนี่เขาเริ่มจวดแล้วว่าพ่อแม่แม่ผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาเด้อจ้าบัตรแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ่ะ ใช่
จวดจัดฟาดบึ้มกันถึงตีสามน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ถึงวินาทีสุดท้ายเลยวันนี้
แน่นอนเลย
อยู่จับจนเตยล่าจนแทดแทดแทดอยู่จนจบเลยนะคะ
บอกกันครับพี่น้องครับ
แมนค่ะ
ในนาที่ว่าการเนาะนาที่ว่าการอำเภอพยัคฆพิสัยนะครับโรงเรียน
อยู่ในโรงเรียนอนุบาลพยัคฆ์เลยนะคะ
ใช่ งานนี้พี่น้องครับมือสุดท้ายมาปิดงานน้ำกันนะครับพี่น้องครับ
วันนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
ใช่
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
เสร็จแล้วสีเหลือง